ดูดีหล่อขึ้นมีชาติตระกูลครับไม่ได้มีเงินซื้อบ้านหรอกแต่มีปัญญาที่จะมาอยู่บ้านอย่างนี้ครับกำลังพามาดูบ้านว่าปัญญาบ้านแบบนี้เนี่ยเราสามารถมีได้ไหมมีได้ครับแต่ปัญญาที่จะซื้อเรามีปัญญาไหมอันนั้นก็ว่าอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ได้มาอยู่บ้านหรูๆครับก็ พาไปว่ายน้ำก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องบ้านนี้ครับว่า บ้านนี้ลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นเนี่ย ราคาเท่าไหร่ แล้วก็การที่เราจะมาอยู่อาศัยในสังคมกรุงเทพนั้นเราจะอาศัยยังไงอยู่ยังไง เพราะว่าเราเป็นคนกรุงเทพใช่ไหม
กรุงเทพ
แต่ในลักษณะกรุงเทพแบบบ้านนอกเนี่ยก็จะไม่อธิบายว่าบ้านเนี้ยราคาเท่าไหร่นะ
จุดจุด
จุดๆครับก็ หลักล้านแหละบ้านเนี่ย
เออ
ก็ 4-5 ล้านขึ้นไปแต่ ถามว่า บ้านแบบนี้เราสามารถที่จะทำเป็นสังคมแบบบ้านนอกเราได้ไหม
มันก็เป็นการแบ่งบริเวณสัดส่วนชัดเจนว่ารั้วใครรั้วมันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหโทรศัพท์แตก
มันจะไม่ใช่ บอกว่าอ่ะ
อืม
มันคือบ้านเราแบบบ้านเรามันจะมีรั้วนะเออรั้วติดกันติดกันใครจะอยู่ไม่มีเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันเออไม่
อ่า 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 อ่า
แต่เนี่ยเขาจะมีขอบเขตบริเวณบ้านนี้ขอบเขตนี้ห้ามเกินออกมาห้ามจอดเกินถนนห้าม
อ่า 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 อืม
เออมันก็จะมีกฎของสังคมคือมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับเพราะว่า
เออ
บางคน อย่างเราจะเห็นปัญหาในกรุงเทพว่าแบบเฮ้ยนานๆไปเนี่ยเฮ้ย
เออ
จอดรถมาสร้างโรงจอดรถบนถนนมาทำอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นการพอเป็นการสร้างหมู่บ้านใหม่มันก็มีกฎขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกเลยให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกอย่างมีสัดส่วนมีแบบการแบ่งชัดเจนอะไรเงี้ยเออ
เออ อืม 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 ก็เหมือนไก่พันธุ์
<laughs> ถูก
เหมือนหมูที่เลี้ยงตามฟาร์มก็จะอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ครับ
เออ
จะตีออกนอกกรอบไม่ได้ถ้าอยู่ในลาดบ้านในลักษณะนี้อย่างนี้เขาก็ต่อเติมใช่ไหมนี่
ใช่ครับต่อเติมเพราะว่าแบบมีการ
เออ
ทำแบบ ต่อเติมที่บริเวณบ้านเขา
เออ เออนี่ก็ต่อเติมสวยดีเนาะ
สังเกตว่าเวลาต่อเติมรั้วเนี่ยเขาจะไม่มีแบบว่าเกินชิดเลยมันจะมีเว้นระยะอยู่ประมาณ50
เออ เออ เออ
เซน
อ๋อมีกฎด้วย
ใช่มีกฎเนี่ย
ห้ามชิดขอบรั้วด้วย
ห้ามชิดเนี่ยห้ามใช้พื้นี่
น การต่อเติมอย่างเงี้ย
ห้ามใช้พื้นที่เนี่ยห้ามชิด
ห้ามใช้พื้นที่
ผนังห้าม
ชิดผนังครับอันนี้ต่อเติมได้ เอออันนี้คือดีไซน์เห็นไหมอุ
อ่า
อันนี้เราจะไปดีไซน์นี่ไงโครงเหล็กเห็นไหมเหล็ก H-beam นี่แหละ
อ่า
เนี่ยที่เขาต่อเติมขึ้นมา อันเนี้ยเราก็มาดูว่าถ้าเราจะต่อเติมแต่เขาก็มีกฎของเขาใช่ไหมว่า เขา ต่อเติมได้ยังไงทำอะไรบ้าง
ใช่เขาจะมีกฎเกณฑ์มีเรื่องของระยะที่มันติดกำแพงอย่างที่บอกแหละเพราะทุกอย่างมันเป็นสัดส่วนของพื้นที่แต่ละคนน่ะมันก็จะ
อืม เออ
บอกว่า คนอยู่ในใช้พื้นที่ของตัวเองได้นะ
อืม
แต่กำแพงคือส่วนร่วมของบ้านสองบ้านเราไม่มีสิทธิ์ไปยึดถือไปทำอะไร
อืม ก็คือกฎเกณฑ์
เออใช่ต้องห่าง
พื้นที่สาธารณะ
ต้องห่าง50 เซน เออ
ถนนห้ามเอารถมาจอดหน้าบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ห้าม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 เด็ดขาด
อ๋อ
ห้ามเลยถือว่าเป็น กฎหลักๆของหมู่บ้าน
เออ
ถ้าคุณจะจอดเกินสองคันคุณต้องไปจอดส่วนกลางที่เขาจัดให้
อืม
เออไอตัวบ้านก็ มีโรงรถให้
ที่ ที่สังคมที่มันทะเลาะกันที่เราเห็นสังคมแบบหมู่บ้านที่ทะเลาะกันข้างบ้านทะเลาะกันเกิดจากอะไร
ผมว่าจริงๆมันก็เกิดจาก พื้นที่จำกัดของคนแบบแรกนะคือพื้นที่จำกัดของคนแล้วก็
เออ
ทุกคนก็ใช้พื้นที่อย่างบ้านหนึ่งบางทีมีรถสองคันสามคันอย่างทาวน์โฮมอ่ะ
เออ
ยิ่งหนักเลย
เออ
มี พื้นที่จอดรถอยู่แล้วสองคันแต่ มากั้นเป็นห้องมาทำเป็นที่เก็บของอะไรเงี้ย
เออ
ทุกคนก็ไปจอดทาวน์โฮมเนี่ยผมว่าทุกวันนี้100%นี่จอดหน้าบ้านหมด
อืม
เออเกือบจะ100%จอดหน้าบ้านหมด
พื้นที่สาธารณะก็จะ
เออ
ไปเบียดเสียดคนอื่นไปเกาะแกะคนอื่น
หน้า หน้าบ้านหมด
แล้วก็เกิดการทะเลาะข้างบ้าน
อ่า
ก็เป็นสังคมที่บอกว่าไม่เอื้ออารีต่อกันต่างคนต่างแย่งชิงต่างคนต่างเห็นแก่ตัว
เออ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ผมว่าถ้าสมมติ ทุกคนมันก็มีเหตุผลเนาะเออสมมติเราก็แม่งคุยกันดีๆบอกเฮ้ย
อ่า
ขอโทษครับ
อ่า
ขอโทษขอบคุณสวัสดีสามอย่างเออมีอยู่ผมว่ามันน่าจะ
เออ
ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันอ่ะเออวันนี้เพื่อนมาหาสามคนวันนี้ผมมีคนมาอยู่เออรบกวนหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะมีเสียงดังอาจจะไม่รู้มันสื่อสารกันได้
เออ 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 เออ
ด้วยสิ่งที่เราพูดอะมันไม่
จริง อืม
ได้แบบว่าต้องแบบอ่ะ พอเราไม่คุยกันใช่ไหม
โอเคค่ะ อืม
พอเราไม่คุยกันแต่เราแบบใช้วิธีการแบบ
อ่า
แจ้งส่วนกลาง
อ่า
แจ้งตำรวจ <laughs> แจ้งเออเรามันก็
เออ บ้านติดกันแต่มึงไม่คุยกัน
บ้านติดกันไม่คุยกันมันก็เลยเริ่ม
นี่แหละคือปัญหา
เริ่มเกิดแต่นั่นแหละครับมันร้อยพ่อพันแม่ผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่า ใครเป็นยังไงเนาะเรา
เออ
ก็มาอยู่ในสังคมใหม่วันนี้เราย้ายบ้านใหม่อยู่ในสังคมใหม่เราก็ค่อยๆเรียนรู้คนรอบข้าง
เออ เออ เออ
เจอ คนรู้จักเจอเพื่อนใหม่เจอยามเจอทุกคน
เออ เออ
เออเราก็มาจากคนต่างจังหวัดเราก็มาจากคนที่แบบ
เออ
อยู่ในต่างจังหวัดอะเออเรามาทำบ้านแล้วก็เกรงใจถ้ามีคนอยู่เราก็
เออ เออ ก็คือ
บอกเขา
เราก็คือมาสร้างสังคมใหม่
อืม
ร่วมกันอย่างมีความสุขครับเพราะว่าอยากให้
อ้าวสโมสรมันปิดวันนี้เหรอวะ
ฮะ
ทำไมสโมสรปิดทำการอ่ะ
เอาปิดเหรอ
ไม่ปิดนะ
สโมสรปิดทำการ